รถยนต์ เอส ยู วี ที่ใช้พื้นฐานมาจากกระบะ เอ็ม จี Extender หรือ Maxus ที เก้าสิบ ในเมืองจีน นั่นคือ ดี เก้าสิบ จาก Maxus หรือในอินเดียทำตลาดโดย เอ็ม จี Gloster แน่นอนว่าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันคือ Toyota Fortuner โดยจากข้อมูลล่าสุดในเมืองจีน พบภาพเวอร์ชันใหม่ของ เอส ยู วี คันดังกล่าว คาดใช้ชื่อ ดี เก้าสิบ Pro ความน่าสนใจอยู่ที่การออกแบบตัวถังภายนอกใหม่ ที่มีความแข็งแกร่งและดุดันมากขึ้น จากดีไซน์ภายนอกใหม่ของ ดี เก้าสิบ Pro จะมีจุดเด่นที่การออกแบบหน้าตารถใหม่ มีความใกล้เคียงกระบะ เอ็ม จี Extender มากขึ้น ซึ่งต่างไปจาก ดี เก้าสิบ ปกติที่พยายามฉีกหนีจากกระบะให้ได้มากที่สุด โดยใบหน้าได้รับการออกแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่ มาพร้อมการตกแต่งโทนเข้มสีเทาดำ โคมไฟด้านบนสุดกลายเป็นที่อยู่ของไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี ส่วนไฟเลี้ยวและไฟส่องสว่างนั้น ถูกย้ายลงมาไว้ในโคมด้านล่าง ซึ่งเป็นการจัดวางตำแหน่งแบบเดียวกับ Extender นอกจากนี้ยังเสริมชุดแต่งกันชนหน้าใหม่ ที่เชื่อมต่อไปยังคิ้วล้อดีไซน์เฉพาะรุ่น ต่อเนื่องไปกับกาบด้านข้างประตู และไปจบที่กันชนท้าย ซึ่งมีการใช้เส้นสายที่บึกบึนน่าเกรงขามมากขึ้น พร้อมถ้อยเสียออกคู่ซ้ายขวา ที่สำคัญคือได้รับการดีไซน์ไฟท้ายใหม่ เป็นแถบคาดแนวยาวขนาดใหญ่ และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เช่นกัน ในส่วนความยาวของตัวรถอยู่ที่ ห้าพันสี่สิบหก มิลลิเมตร กว้าง สองพันสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แน่นอนว่ามีขนาดใหญ่กว่า Toyota Fortuner รวมถึง Ford Everest ทุกมิติ จากโลโก้แปะไว้ที่ฝาท้ายกับคำว่า Bi-Turbo คาดว่าจะมีการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo ให้กำลัง สองร้อยสิบแปด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด คาดว่าการเปิดตัวในตลาดเมืองจีนจะมีขึ้นเร็วๆนี้